สวัสดีครับ <laughs> พบกับช่องแมงโงกสตูดิโอ <laughs> วันนี้ก็อาจจะเปิดแบบพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นรายการแรกนะครับที่เราได้มาทำนะ ก็คือไอ้ก็ เออ Asmr นะครับฉบับแมงโงกสตูดิโอนะครับ อันนี้ก็จะอู้แบบเสียงแหบหน่อยนะ เพราะว่า ASMR มันต้องใช้เสียงที่แบบว่ากลมกล่อมมากนะครับผมให้เข้าถึงอรรถรส ให้เข้าถึงอรรถรส <laughs> โอเค ตอนนี้มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราจะมาเริ่มทำการ กินกันก่อนเลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำลายป้านแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนจะกิน เราต้องมีน้ำก่อน
อืมไม่นะ
เป็นว่า เป็นนะอืม อ่ะเสกน้ำแข็งมาหน่อยนะ เออมันจะไปแม่อย่างกูจะไปเอา มันจะไปแม่กูจะ
นี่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 
ตบมือ เดี๋ยวผมจะเสกเสกแก้วมานะครับผมแบบมือเปล่า เนี่ยโอ้โหแก้วลอยมา
ดูดูดูน้ำแข็งครับ
ทำปากงี้ทำปากงี้
ดูดูน้ำแข็งครับน้ำแข็ง
อะไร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 
ตำ
ไปสี่สี่พัน
เปิด เป็นหนวดหูแน่ละโอ้
โอ้ โหลื่นเข้าแก
โอ้โอ้ โอ้ โอ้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 
ลื่นเข้าแก อืม
อ่า
ลื่นเข้าแก อันนี้เสียงน้ำแข็งเนาะ
ใส่ใส่
โอ้ขี้มือแล้ว สดสิ อันนี้แก้วแอร์
ดูครับดูครับ
ใส่ตกมัน โอ้อันนี้มันไม่ใช่ ASMR แล้วกันมันเดียดเลย มาใส่ใครใส่มัน
นี่นี่นี่อันนี้ก็
ก๊อบก๊อบเพเพเพ ใส่นี่
ไหนเกี่ยวกันอ่ะ
เอ็ม อาร์ กับ เอ็ม เอ กับหัวเอาไปเถอะ
นี่ไง
น้ำแง่วมึงตรง ผมลืมไปและที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่นะครับเป็น ข้าวเหนียวหรือว่าข้าวนึ่งนะครับผมนี่
ข้าวนึ่ง
เดี๋ยวเรามาเริ่มแห้วกันเลยเอ้าข้าวนึ่งเด้อข้าวนึ่งเด้อนี่เด้ออยู่นี่เด้อ เอาโคตร
แหเจียวฝรั่งป่ะ
ยัง มือเปิบแล้วบ่
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
อะไรละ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 ไลเบอรี่ก็กำ
เอาแก้วหน่อย เอาแก้วหน่อย
นี่อะไรเขา
กุ้งแช่น้ำปลา
เราจะใช้ เราจะใช้เสียงแหบแล้วนะครับต่อไปนี้เพื่อเป็นการสร้างอรรถรสนะครับผมโอเคครับอย่างแรกนะครับเราก็ต้องแห้วส้มตำกันก่อนเลยนะครับผม
ไปหมด
กินตำส้มมาได้ปะ
อืมส้มตำตำส้มมานะนี่ดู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 อือหือ อือหือ
เออมาล้ำต่อกุ้งแช่น้ำปลา
อย่างแรกอย่างแรก ปึ๊บแล้วก็
คิดฟรีเข้าด่วน
อันนี้ เป็นกุ้ง เป็นกุ้ง กุ้งแช่น้ำปลา
กล้องอยู่ไกลไปหรือเปล่าวะ
อร่อยมากๆ เอาใส่ไปเลย เสียงท้องใครร้องวะเนี่ย เสียงไข่หมู
อยากดู ไอ้ต้อมเป็นแน่มือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่มีใครหยิบเลย โอเคโอเค
นี่เด็ดมานี่มือ
อันนี้เป็นกุ้งเหมือนเดิมโอ้ดูฝีมือคนหล่อ
โอ้
โอ้ ตัวสุดท้ายเสร็จ หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วนะครับโอเค เผ็ดเผ็ดอันนี้ เห็ดเข็มทองหนึ่งนะครับเราไปหนึ่งนะเพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อม กับน้ำจิ้มมันได้ ลองน้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้เอาไปไกลๆแซ่บ
พอแล้วพอแล้ว บ๊ายบาย
ไม่ไหวจริงๆแล้ว
ไปแล้ว ผมผมออกละ
ไปแล้วบอก เออนะ ยาวเร็ว กินคนเดียวก็ได้วะไม่ง้อใคร โอ้ยยังไหวยังไหว ยังมีหลักเหยียบไปด้วยยังมีเสียง ตลก โอเคคลิปนี้ ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้เพราะว่าตำส้มมันเหลือ มันเผ็ดมากดูดู เผ็ดจริงๆนะนี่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  มันเผ็ดจนแบบคันหัว หูมิง เผ็ดจริงๆ วันนี้ผมก็จะขอปิดคลิป ASMR แมงงกฉบับแมงงกของเรานะครับไว้เพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องแมงโงกสตูดิโอ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ โอเค ถ้าเกิด ใครอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มาด้วย ใต้คอมเมนต์นะ